เร็วๆป้าเก๋
Merry Christmas and Happy New Year สำหรับ ทุกคนที่ป้าเก๋รักในครอบครัวนะคะ เชิญแกะของขวัญได้เลยค่ะ ตอนนี้ยังขาด
คอนเทนต์น่ะ
ยังขาดป๊าป๊าดุ๊กแม่เอ ยายเจ้ แล้วก็กงกงนะคะกำลังเดินทางมาค่ะ
อ่านละอย่าเจ๊อ่านละ
แกะของขวัญเลย แกะของขวัญเลย
อะไรเนี่ย
ใครได้อะไรบ้างไหนดูซิ
ป้าเก๋ห่อเองนะ
ดีใจน้อยดีใจปานกลางดีใจมากก็เก็บไว้ในใจนะลูกนะ
เก๋ อะไรอ่ะ
กระเป๋า
ไม่รู้จัก
ของแวน
อ่าได้กระเป๋าตังค์แล้ว
เท่มากเลยอ่ะ
แม่ต้องถือกระเป๋าตังค์แล้ว
เชื่อเชื่อโอ้ย
โอ้ย
ว้าว
รักอาเก๋ขนาดน่ะ
ชอบไหมคะลูก
ชอบค่ะ
โอเคจ้ะ
ไม่ว่าไม่ใช่ว่าแต่แม่
จ้า
ไม่ได้กระเป๋าใหม่แล้ว
โอ้ย
มันดึงแก้สายได้ลูก
เก่งยังไงเนี่ยสองคนนี้อย่ามาเก่งแต่
ไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่
แกะให้ไหม จริงเหรอ โอ้
แกะแกะแกะสวยเนาะ
กล่องนี้เก็บเอาไปใส่ของ
อะไรอ่ะ โอ้
อะไรอ่ะโอ้
เครื่องสำอาง โอ้ ขอบคุณค่ะนี่คืออะไรแก
อันนั้นให้พี่ต๋องส่วนซ้ายมือของเจ๊
ที่เป็นจุด
เป็นเป็นเป็นโลออนของ Calvin Klein
โอ้
แกะ
โอ้
เจ๊แกะได้ไหมเจ๊แกะได้ไหม
แกะเลย
เจ๊แกะ
แกะให้แกะให้
แกให้ ของ
ดีใจอะไรขนาดนั้นลูก
แกไม่เจอ
Oh my god
เจ๊สมัยเด็กนี่นะ
อาเกเนี่ยจึงเหมือนรวยกับเปิ้ลละ
เดี๋ยว เออระวังระวัง
อ๋อตอนที่ห่อสีแดงเลย
รับกล่องเลย
โอ้ย
ดีใจมากไหมลูก ดีใจมากไหมคะฮันซู
โอ้
ฮันซูดีใจเหรอลูก
ฉีก
ดีใจมากไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอีย
เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยว ว้ายย่า
เอ๋
ย่า
ซองแดงเออจะกดได้ซองแดง
แม่
อาโก้หน้าโทรมต้องใช้
ตายละโอ้
อ่า
มีผมมีกระปุกแดงด้วย ด้วย ไหนดูกระเป๋าสิเก๋ได้กระเป๋าใหม่แล้ว
มันคือยี่ห้ออะไรอ่ะอาเก๋
ของแวน อ๋อนี่ไงแวน
แวน แวนลูก
เฮ้ยอันนี้
ไม่ได้ใช้แม่เจ๊ใช้ต่อก็ได้นะ เอส เค ทู น่ะ
เอาไว้นวด
มีสะพายข้างหน้า
พี่โมเปิดตรงไหนพี่โมเปิดตรงไหนตรงไหนเปิดตรงไหน
จี๊ดไม่แกะดีๆ
มันเปิดไม่ออกไงแม่
ขยับมานี่มาเดี๋ยวแกะให้
มันเป็นเงื่อนมันเป็นเงื่อนลาย
อาเก๋เนี่ยนะ
นะ
แพ็คทั้งวัน
ทำไมว่าไง ทำแดงอาเก๋
ทองแดงว่าไง
ไหนคุณยายได้อะไรคะ
ยายได้เลย
ไหนดูซิในกล่องมีอะไรบ้างคะคุณยายโชว์ให้ดูหน่อยสิคะคุณยาย
ไอเช
คุณยายได้ซาวาซูนะคะ แล้วก็แพ็กเกจนะคะ
เจแก่แล้ว
เจ๊ได้เจ๊ได้เซตของลังโคมนะคะ เซตเนี่ยมันจะมีทั้งน้ำหอม แล้วก็มีพวกเกี่ยวกับเออเขาเรียกว่าอะไรนะ สำหรับคนมีวัยแล้วนะคะ
นี่
อ๋อพี่ต๋องได้ deodorant ของ Calvin Klein นะคะ เจ๊ได้อะไร เจ๊ได้อะไร
โอ้โหอันนี้ไม่ต้อง
ไหนไหนใครดีใจบอกป้า ใครดีใจบอกป้ามา เจ๊ได้อะไรอ่ะ เจ๊เซได้อะไรอ่ะ
ไหนเจได้อะไร
ดูฮันใส่มี
อะไรอ่ะลูก
ไม่ใช่ไม่ยินเลย
ไหนช่วยป้าดูซิ
เขา
อ่าอะไรอะไปดู
บ่ค่อยท่า
ชอบไหมคะ ชอบไหม
เก๋เก๋ไปเอากล่องที่ไหนมาเนี่ยสวยจัง
ติดกล่องไว้
ไหน ใคร ใครชอบส่งเสียงเย้ เย้
จะแก่เหรอ
อังกฤษ
แก่เหรอ
ว่า
จะแก่เหรอ
เก๋สั่งกล่องมาโดยเฉพาะเลยเหรอ
อันซุปไข่
สวยมากเลย
เป็นกระเป๋าแล้ว
จะแกะเลยเหรอพานแล้วพานพานจะแกะเลยเหรอ
เก็บสวย
อาเก๋ก็ไม่ได้ซื้อทีเดียวหรอกก็คืออาเก๋ก็อาเก๋เป็นคนอินกับคริสต์มาสไงอาเก๋ก็เก็บมาเดือนละชิ้น เดือนละสองชิ้นไง
ชอบขัด
ไม่ได้ไม่ได้สั่งมาทีเดียวเก็บเดือนละชิ้นสองชิ้นสะสมมาเรื่อยๆ
โอ้ตายแล้วนานวันนี้นานไม่นอนแน่เลยพาน
นอนกันเนาะ
พาน
นี่กันยาเรา
โอ้โห
เดี๋ยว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 ใจเย็น
อันนี้เป็นบาร์บาร์บี้คัพเค้กนะคะบาร์บี้เปิดร้านคัพเค้ก
แต่ว่าน่าจะ
ส่วนเจเกาะแกะกล่องแกะดีๆ ไม่อย่างนั้นวันหลังจะไม่มีให้เก็บนะคะ
อันนี้เซฟโอ้เซ
เซ
ชอบไหม
แกะ
ถ้าทำแบบนี้กล่องมันจะไม่เก็บของเล่นไม่ได้
เก๋ ถูกใจหลานละกระเป๋าอ่ะ
โอเค โอเคนานากันรถ
ไม่เหมือนใครละ
เป็น cross body ลูกสะพาย cross body เออ
เนาะอาโกบอกแล้วต้องเป็นเครื่องครัว
ใช่
น่ารักดีเนาะ
อะไรของเครื่องครัว
อันนี้เป็นเป็นบาร์บี้ทำพิซซ่า อันนี้เป็นบาร์บี้ทำคัพเค้ก
โอเค
ไหนไหนไหน
เดี๋ยวให้เจ๊ฝ้ายช่วยลูก
เราผู้ชายเด็กๆต้องมักแบบนี้แหละ
เอา
ต้องเป็นเครื่องครัว
ก็เป็นเออก็เป็นเนาะ
เด็กๆมันมาเครื่องครัวทุกคนอ่ะ
ใส่ เดี๋ยวนี้คุณหนูเขาชอบ
เดี๋ยวเจ๊แกะให้นะ
กระเป๋าใบเล็กๆสบาย
อาจอยู่บ้านนอกยังเล่นเครื่องครัวเลยเอากะลามาเล่น
ไว้เวลาไปไหนอ่ะ ง่ายเนาะ แต่กระเป๋าจุมาไม่เคยเบาจุมาจะ
สู้เราก็ไม่ได้เล่นขนมโคกบนดินเนาะโก้เนาะ
อ๋อ
กรรไกรตัดเล็บทุกอย่างหาจุมานะ
เยี่ยม เออเอาช้อนตักขนมครกบนดิน
ใครจะเอาอะไรมีหมดเลยนะ
ไอ้
มันแกะยากเลยบาร์บี้
เดี๋ยวนี้โกแกให้วะน่ะ
เอาแกะเลยเหรอ
ไม่เดี๋ยว
Manual อย่าฉีกทิ้งนะคะฮันซู manual นี้ต้องเก็บไว้ลูกอ้าว
อืม
โอ้โห
โอ้บีบคอ
อย่าทำหัวหลุดนะลูก
โอ้ย
ถ้าจะเล่นต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยเพราะว่าฮันซูยังยังทำคัพเค้กยังไม่เป็น
โอ้อันนี้เลิศแม่เหมือนนี้เขาเลิศมากเลยอะบาร์บี้อะต้องไปซื้อบ้างแล้วล่ะ
ไหนของคุณเซมีอะไร
โห
เดี๋ยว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 
เซชอบทำพิซซ่าเซเป็นบาร์บี้ทำพิซซ่า
เดี๋ยวเจ๊แกะให้
เนาะเนาะ
นี่นี่ป้ามีนี้
แน่นมากเลยอ่ะ
โอ้เบา
แต่ละชิ้นที่เก๋เลือกให้เก๋เลือกคิดว่าเหมาะกับคนนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเก๋เลือกให้
โอ้ยโบไม่ต้องซื้อ
อ่าลุงโก้ถือให้
นั่นแหละมันสวยดีสวยเนาะ โบนี่ทำเองเหรอเนี่ย
ใช่ โก้สอน
สีหล่อ
เก๋มัดตัดเอาหมดอะ
ไม่เดี๋ยวลุงโก้ตัด
เฮ้ยไอ้
กินลูกอมสัก
ให้
นี่เราก็เขาต้องต่อ
หน่อย
นี่มี
อย่างนี้นะ
โอ้ย
กล่องเก็บไว้เรามี
เขาต้องต่ออย่างนี้นะค่ะ
ห่อของขวัญปีใหม่เนาะ
นั่นน่ะ
นี่เป็นร้านเค้ก โอ้ อ๋อ มันนี่มันเหมือนไอ้กล่องรองเท้า
นี่อันนี้เขาต้องปั้นลูกเค้กนะเนี้ยปั้นลูกเค้ก
อะไรเนาะ ที่เขาทำสมัยสวย
สวย นี่นี่เก็บไว้เนี่ย
เออ
อันนั้นอันนั้นเป็นแป้งโดเอาไว้ทำคัพเค้ก บาร์บี้เปิดร้านขายคัพเค้ก
อะไรไป
เอ๊
เนี่ยเจ๊เปิดร้านพิซซ่าสิคุณเซเปิดพิซซ่า
กล่องไม่เอาแล้วเหรอ เอาเอาอยู่นะ
คือจริงๆอ่ะเซแกะแบบนั้นอ่ะ ไม่มีที่เก็บแน่เลย
เออ
อืมป้าบอกแล้วว่าเวลาแกะของเนี่ยเซแกะเองถ้าเซแกะกล่องพังเซจะไม่มีที่เก็บของลูกวันหลังอย่าทำพัง
ชาจาน
น่านี่ฮัน
ว่า
ไหนไหนป้าขอดูหน่อยนะป้าขอหันหน้ามาดูหน่อยสิ โอ้โห
ฮัน
เปิดร้านคัพเค้กนะคะบาร์บี้นะคะ
ว้าขอรองเท้า
อ่าเซลุงโก้ลุงโก้แกะให้แล้วเซเปิดร้านพิซซ่าเลยลูก
เราให้ เดี๋ยวนี้ต้องเอาเดี๋ยวต้อง
บาร์บี้นี่ใครอ่ะ
แกะ
แม่เอาเก็บเอาเอาใส่ไปในกล่องก่อนเดี๋ยวเก็บไปซ่อมให้
อ้าว
ไอเนี่ยแม่ตรงนี้ด้วยชิ้นนี้ด้วย เนี่ยชิ้นขาดขาดนี้ด้วยเดี๋ยวไปซ่อมข้างหลัง
ก็เอากระดาษที่นั้นให้หน่อยแม่จะเก็บเพราะอะไรเก๋จะไปชอบ
นี่ฮันดูเราให้ตุ๊กตาเขาเลยนะ
นี่อันนี้เป็นรายการเรียกอาหารนะคะ
เด็กผู้หญิง
ผู้ชาย
แล้วบัดดี้เราคือใคร
ไม่รู้จัก
เฮ้ยอย่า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 ออก
เดี๋ยวมันขาด
เดี๋ยว
กล่องสวยเลยเนี่ย
แล้วก็ข้าวของกัน
มันมีวิ
เก็บไว้ใช้รีไซเออเก็บไว้ reuse ได้เลย
นะ กล่องก็สวย เก๋สั่งไหนที่วี่เหรอ
นี่คืออะไร
เกสั่งเอ่อ เอ็น พี พี Box
นี่คือกล่องพิซซ่าต่อ
เฮ้ยน่า
บนโต๊ะ
นี่อันนี้กล่องเค้กนะกล่อง
เราภาพให้มันเอียง
มันแงะออกได้เลยเนี่ย
อุ้ยไม่ต้องไม่ต้องภาพมาเก๋เดี๋ยวเก็บไว้อย่างเงี้ย
ไม่มันแงะออกมาแล้วเป็นแบนๆเลยต่อก็ง่ายมันสะดวกใช้มันจะได้เก็บพื้นที่ไงเดี๋ยวเก๋ทำให้ดูว่าทำแบบไหน
อ่า อุปกรณ์ทำกับข้าว
เราใช้มาต่อใหม่เนี่ย่เนาะ
นี ไม่ใช่กับข้าวขนม
เนี่ยมันมันวางนี้ก็สวยมานะ
นี่อุปกรณ์ทำขนม
อันนี้มันของพี่ดา
กล่องนี้ก็สวยดีเก๋ อ่ะเหมยก็เอาอะไรนะ
ไหนไหนขอทำผม
ชอบเหรอลูกกระเป๋า
ชอบเก๋
เก๋
ขอค่ะ
นะ
ใส่
ไม่ขายเค้ก
แม่เดี๋ยวมานะ
ไปไหน
ขายอะไร
ไปคุยกับแฟนเหรอลูก
มีกล้วยจีน
เออแม่จะให้ถามว่ากำปาโผไว้ไหนอ่ะ
โอ้โห ฮัน
โอ้
หรือว่าโผกำลัง
บาร์บี้ บาร์บี้
อาโผ ให้ อันนี้เอากำปาไปฝากที่อุทัยไหมมา
อืม
อ๋อเข้าบ้านไม่ได้เนาะ
อ่ะสวย
อืม เออลืมไป
เจ๊ไฟ
จ๋า
มันไม่ใช่ธรรมดานะมันพิเศษมันถอดรองเท้า
เขากำลังส่ง
จริงเหรอ
นี่
โอ้ไหนขอดูของคุณเซซิของคุณเซสวยจัง
ทะดันทะดันทะดัน
โอ้โหมีหมวกด้วยคุณเซ ไม่ธรรมดา
อันนี้ขนาดเลยอ่ะ
ข้าหลังข้าหลัง
อะไรนะ
ขยับได้ด้วย
ฉลาดได้ด้วย
ขยับได้ด้วย
เอาขดับโอ้เหมือนโกติเลยอ่ะปลาฉลาม
อันนี้ฉลาด
เฮ้ยอันนี้
เอ้
ฮัน
ยวันที่
เวลาฮันบอกว่าฮันชอบฮันซวบน่ะ
จะเอานี้ใส่ในแต่ละกล่องไหมจะได้ไม่หาเวลา
มีมีหมวกนั่นเลย
เอาไว้ด้วยกันไหม
อันเจ๊
นี่
ป้าเก๋ทำอะไร
โอ้เบาๆเดี๋ยวมันขาดขาดเพื่อน
พูดไม่จบเหรอ อ่ะพูดไม่จบเหรอ นี่
ทีนี้นอนกับป้าได้ยังนะ
เจ๊ว่าเขาพูดอ่ะฮันอ่ะพูดเหมือน อาม่าเขาอ่ะ เสียงพูดเหมือน
ทีนี้เด็กๆจะนอนกับป้าได้ยังนะ ป้าให้ของขวัญมีใครอยากนอนกับป้าบ้างไหมนะเงียบกันหมดเลย
ใส่บัวมันคือเหม็นเนี่ย
เขาไม่ได้ยิน
อยู่ในโลก
ของเซ
อยู่ในโลกของเขาตรงนี้
มันมันคือไปแป้งให้หอมๆนะ
เขาไม่ได้ยิน
เออ
อย่าไปอย่าไปอย่าไปอยากไปเล่นในเพลงแน่นอน
เซฮันเอออันนี้ของ
ของเจ้เป็นร้านพิซซ่า
ม่อนจันบ่เจ๊ ม่อนจันนี่
นี่ของเซเหรอ
ได้จะไรวะ
ใช่นั่นกล่องเซแม่
เราไปไปฝากม่อนไหนก่อน
อันนี้เล่นยังไงอ่ะ นี่คืออะไร
เจ๊เจ๊หันร้านพิซซ่ามาให้ป้า
เล่นแบบ
หลังปีใหม่
ดูหน่อยลูกเจ๊หันหันร้านพิซซ่ามาให้ป้าดูหน่อย
นี่ค่ะ
เดี๋ยวให้ป้าป้าไปกินนั่นนี่ก็ได้ นี่นะ
เจ๊กลัวจังต้องแบบแยก
เล่นเป็นไหมเนี่ยให้เจ๊ฝ้ายสอนเล่นไหมลูก
นี่ค่ะ
มีเมนมีมีวิธีสอนเล่น
อันนี้
มีแมนนวลอ่ะ
แม่น่าอยู่นั่นมั้ง
ไหน
ทำอันนี้
ใบน่ะใบอยู่นู้น
เจ็บ
เออวันนั้นป้าเฮ็ดไก่อย่างในบุ้งวัวแซ่บมากเลย เหมือนไก่แค่เราแล้วก็มีเหมือนน้ำจิ้ม
เออ อันนี้อะไรฮันดู ไม่ไม่
โอ้โหอัน
แบบสองฝั่ง
มาหรือ
นี้
ราด
เปล่า
มันแขวนได้ด้วยนะรู้ป่ะ
โอ้
ป้าซื้อมา
ใช่ใช่มันเป็นที่มันเป็นที่แขวน
แขวนได้ด้วย
อยากกินอีก
เลิศปะเลิศไหมฮัน อ่ะ
อ้าวพี่ฝ้าย
เลิศไหมฮัน
พี่โทรหาของเจมันหน่อย
โทรแล้วค่ะไอเจ
โทรรับเลย
อ๋อรับแล้วรับ
นี่
นี่ว่ากันปลา
เจ๊บ้าของน้องนี่
เจ๊ถามว่ากำปาอยู่ไหนเนี่ย
นี่ถ้าจะเลื่อนอยู่ตรงนี้
โอเค ตอนนี้ป้าก็เห็นทุกคนเปิดกล่องแล้วนะคะ เดี๋ยวจะปล่อยให้ทุกคนไปเล่นกันตามสบายก่อน ส่วนป้าก็จะขออนุญาตไปทำธุระส่วนตัวก่อน ฮาสวัสดีกงกงยังฮาสวัสดี ลงมาสวัสดีดีๆลูก สวัสดีกงกงดีๆเร็ว
สวัสดี
สวยๆค่ะ แล้วยายเจ้อยู่ไหน
โอ้ หนาว แม่จะได้เงินหมื่นแน่ๆเลย
เปิดเลยค่ะ ของขวัญวันคริสต์มาสกับปีใหม่นะคะ ด้วยรักจากเก๋ค่ะ ให้ทุกคนที่รักเลย
อ๋อมันเปิดไม่ได้
ฮานช่วยยายเจ้สิ
แกะให้เจฮานแกะไหม
ฮานฉีกอย่างเดียวเลย
แกะไม่ได้ลูกแกะไม่ได้
เดี๋ยวเราเปิดพร้อมกันนะคะ เราเปิดพร้อมกันนะคะ มัดเองทุกกล่องค่ะ
ก็เจ็บเนาะ
อะไรเอ่ย ก็ยังบอกเลยเออ โอเค
อ่าเปิดเลยค่ะ
เปิดแล้วนะคะ อ๋อยังไม่มีความสามารถ
ด้านข้างค่ะ
ไม่ใช่ที่แต่งงาน
โอ้
ยังไม่มีความสามารถ
ด้านเอ่อด้านนี้ค่ะ
เจ เปิดออกมาบินทวงหนี้
ง้างขึ้นมาเลยค่ะง้างขึ้นมาเลยค่ะ
เปิดมาเป็นบินทวงหนี้ห้าแสนบาท
อันนี้เป็น
ระวังตกแตกค่ะ
อายแชโดว์นะคะ
อ๋ออันนี้เหรอคะอันนี้ลดความเหี่ยวความแห้งความ
สำหรับผู้ชายเหมือนกัน และเอส เคทูสำหรับ
อันนี้เหรอคะ
ของคุณป้าเป็นซาวาซูนะคะ
คน
อ๋อขอบใจมากนะจ๊ะของ
ค่ะ
อ๋อของคุณลุงค่ะของลุงโก
ของคุณลุงค่ะ
Thank you very much.
My pleasure.
เออ I love you.
I love you more. อ้าว ของสองคนนี้เป็นอะไรคะ อันนี้ให้ดูแลหน้านะคะ
อันนี้ของผมนะครับ
ไม่ใช่ค่ะ อันนั้นของเอค่ะเออ
อ้าวเหรอ
ป๊าป๊าไม่ใช่ผู้หญิง
ใช่
ยังไม่ได้สวัสดีเลย
เอส เคทู
เออสวัสดี
เดี๋ยวป้าจะจะจะ
กำลังเอา
จะ guideline แม่ว่าใช้ยังไงนะคะ
ข้าวต้องรอก่อนนะหุงข้าว
ครับ
ลูโก้ได้อันนี้เหมือนป๊าป๊า
อะไรนะหุงข้าว
อ้าวเหรอ
ถ้าธรรมดา
ใช่ เพราะว่าลุงโก้กับป๊าป๊าเหมาะที่จะดูแล
วัยสามสิบอัพ
ดูแลหน้าค่ะ
เข้าคุณลุงมาเลยครับ
คุณลุงก็มีของขวัญนะคะ
โอเคเอาให้คุณลุงอ่ะอันนี้ของขวัญลุง
โอ้ my god
อันนี้เก๋เอาให้ค่ะ
สองถุงเหลือสองถุง
นี่ โอ้ยโอ้ยไอเลเนอร์
<laughs>